ชมครับยกที่หนึ่ง
ครับแจ้งให้เข้าใจเลยรุ่งสุริยาว่าได้แต่หัวหน้าคณะส่วนต่างที่เหลือให้มานับเอาเงินคืนครับอันนี้แจ้งเพื่อทราบครับแจ้งเพื่อทราบ
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนะ กลับมาชมยกหนึ่งแล้วต่อยกันที่5 ยกครับท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้นะ โดยใช้กรรมการผู้ตัดสินบนทีก็ยังใช้กรรมการกิติศักดิ์ศรีแก้วนะ จากสมาคมกีฬามวยจังหวัดสุรินทร์ให้คะแนนก็มีกิติศักดิ์เพิ่มพูน นี่มีทางด้านของ นี่วรกิจเพิ่มพูนแล้วก็มีบุญชัยลูกพวงนะมีหมวดรอดได้ดีนะ นี่ก็คือสมาคมกีฬามวยจังหวัดสุรินทร์นะชุดนี้นะ วันนี้นี่ โอ้โหดูครับแม่ครับออกมาแน่นๆนะ
หวนจากนะครับสุรินทร์กับบุรีรัมย์หรือก็ทีมมาจากฝั่งลำปลายมาศ ขนกันมาเยอะครับวันนี้ครับเพิ่ม ของผู้ประสบโชค
ดูว่า ชุดเล็กนี่ครับเข้ามาโดนแข้งเนี่ยเอาอย่างนี้สนุกเลยครับ สู้กันที่ 18,000 นะ แดงนี่สุรินทร์แก้วว่านจากอำเภอเมืองครับน้ำเงินจากชำนิบุรีรัมย์นะ นี่ขยับเข้ามานะโอ้ยนี่ซ้ายหน้านะ เพิ่มซับสับด้วยศอกนะเอาโดนเข่าแทงคืนเลยครับสับคืนด้วยศอกครับเข้ามาศอกคืนเลย โอ้อย่างนี้สนุกเลยนะครับแบบนี้นะ นี่วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมครับขอบคุณทีมงานของครอบครัวสันติสุรินทร์นะ ที่นำมวยดีๆครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะโดยเฉพาะรุ่นเล็กคู่นี้นะ นี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดรุ่นเล็กกันเลยนะ โอ้ต้องยอมรับว่าโปรตุ๊กโปรตูนครอบครัวสันติสุรินทร์นี่ มองมวยมาแต่ละคู่นี่รับรองนี่ ได้เสียทั้งนั้นนะดูครับอย่างนี้นะใคร ก็ใครย่นนิดเดียวนี่จบแบบนี้นะ โอ้ดูว่า เข่าชนเข่าแล้วแหมมุดมาโดนหมดยกครับหมดยกที่หนึ่งนะ
ตอนนี้ก็ฝนเริ่มหยุดแล้วนะครับ
หลังจากคู่เพชรแสนสั้นอินทรีเหล็กเสร็จก็ไปที่ฟ้าคำรามนะครับนุ้ยสี่มุมเมืองกับสิงห์สังป่าลงมาฟาร์ม แล้วก็ไปที่ ดาบเงิน ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์กับศักดิ์มงคลลูกบุญมีครับแจ้ง3คู่ครับแจ้งเพื่อทราบเนี่ยครับให้นวดน้ำมันพันมือแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับ
ก็มาดูกันนะครับระหว่างเก่งใหม่เก่งเก่าครับ มาดูกันเลย
อย่างนี้ คู่นี้ ดูครับเล็กกว่านิดนึงครับทางด้านของเพิ่มทรัพย์นะ โตทองโอ้ยครับโดนครับต่างกันเสียบครับมาดูว่าใครแกร่งทั่วแผ่นใครแกร่งกว่ากันครับลักษณะอย่างนี้นะเอาแล้วโอ้โหครับเสียบไป แยกก่อนน้องครับ แยกก็ไปสู้กันใหม่ขยับเข้าไปอีก ครับเพิ่มทรัพย์เตะศอกเอาโดนสวนคืนนะ เสียบมาด้วยเข่าซ้ายซ้ายอย่างนี้เอาโดนสวนคืนแต่ครับศอกมาเข่าไป หมูต่อยไม่โดนนะแต่ต้องมาเพิ่มทรัพย์ขยับเข้าอีกแข้งขวาไม่โดนอีก นี่ครับอยู่ในช่วงของยกที่สองก็อยู่ในช่วงของต้นทางต้นเกมอยู่เอาแต่กับแทงซ้ายไป2 เม็ด ขวางมาตี โอ้อย่างนี้ โอ้ ต้องยอมรับว่าแต่ละคู่วันนี้ครับยี่ห้อสันติสุรินทร์เนี่ยไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะฮะ โปรแกรมนัดต่อไปที่โค้ชวันชัยนี่ก็จัดหนักจัดเต็มนะ นี่โอ้ยเสียบมาสับด้วยศอกครับเพิ่มทรัพย์มาโตทองสวนคืนเพิ่มทรัพย์แข้งขวาเนี่ย เข่าขวาครับสวนขึ้นกับซ้ายครับทางด้านของโตทองเนี่ยเพิ่มทรัพย์แทงเข่าขวา นี่เข่าซ้ายเข่าซ้ายคืนครับนี่สับด้วยศอกครับเพิ่มทรัพย์ ครับ เบียดไปถึงหน้าบ้านเลยครับสวัสดีครับ ดูครับดูลักษณะอย่างนี้นะ ก็ขอบคุณนะหมดยกครับยกที่สองนะครับ ที่สามนะครับ ครับครึ่งทางยกที่สามในสู้กันระหว่างกันนะของโตทองปรกรพรสุรินทร์ กระทางด้านของเพิ่มทรัพย์สประสบโชคนะนี่ครับอย่างนี้ครับนี่ขยับแล้วต่อยสับด้วยศอกแทงเข่าขวาครับนี่แทงเข่าซ้ายคืนไปทางด้านของโตทองเพิ่มทรัพย์แทงครับเพิ่มทรัพย์แทงเข่าซ้ายสับด้วยศอกกับโตทองเอาโดนเข่านี่งัดคืนด้วยศอกกับแทงเข่าขวาเพิ่มทรัพย์นี่โตทองแทงเข่าซ้ายเพิ่มทรัพย์แทงเข่าซ้ายสับด้วยศอกซ้ายโอ้อย่างนี้อ้าวอีกแล้วแลกกันแล้วครับอย่างนี้โอ้ยดูจังหวะสุดท้ายก็มีขวางนะ นี่ทางด้านของเพิ่มทรัพย์ดูว่าเล็กกว่านิดหนึ่งหัวใจไม่เล็กนะ ประเภทว่าหัวใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้วด้านของเพิ่มทรัพย์เอาเข้าไปโดนเหมือนกันนะโอ้เข่าขวาบิดมาโดนลูกหนักของโตทองเนี่ยเอาสับด้วยศอกเอาแยก ก่อนครับแกก่อนนะ แยกเอาไปสู้กันใหม่นะขยับเข้าไป เตะจอกครับขวางหน้าแทงด้วยเข่าซ้ายเพิ่มทรัพย์เข่าซ้าย2 เมตรนี่สับด้วยศอกเข่าซ้ายอีกเข่าซ้ายอีกโอ้ยชุดนี้ โดนไป 3-4 เม็ดเนี่ย หน้าตาเด็กเลยมันต้องสู้ไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะเลยครับแบบนี้นะอ้าวแล้วไปหันข้างเนี่ยโตทองเอาสวนขึ้นหนักๆเหมือนกันเอาสับด้วยศอกโอ้ เอาแล้วเอาศอกมาแก้ ศอกมา แม่เข่าซ้าย แทงขวาเพิ่มทรัพย์
เป็นสุเล็กนะฮะของอีสานตอนล่างเนี่ยฮะ สู้กันมันหยดเลยฮะ เพลงเข่าก็เปิดโต้กันด้วยเข่าสู้กันที่ชั้นเชิงมีเหลี่ยมมีลูกหนักมีความต่อเนื่องครับอาศัยความขยัน เดินบทเดินเบียดอีกฝ่ายก็รอโต้รอสวนตั้งรับรอศาสตร์รอดัก
จบยกครับจบยกที่3นะครับ
สันติสุรินทร์เช่นกันครับ เป็นผู้ประสานมวย ยกสี่ครับ ครับคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันก็เตรียมขึ้นเวทีด้วยนะครับ ฝนตกเราก็เปิดครับ
โอ้
จบคู่นี้
อยู่ใน ช่วงยกสี่นะครับแรกกับความแกร่งนะฮะ ดูครับลูกขวางแล้วเสียบ ขวางหน้าแทงด้วยเข่าซ้ายเนี่ยครับไม่ครับเพิ่มทรัพย์เนี่ย ไม่ครับปาดหน้าใช้แขนขวาครับปาดหน้าแล้วแทงด้วยเข่าซ้ายนี่เป็นลูกที่สร้างความกดดันให้กับทางด้านของโตทองพอสมควรเลยครับ นี่ดูขยับ พอขยับมาเป็นโดนนะ
เพื่อไปถ้ามีการแจ้งรางวัลพิเศษมาแจ้งที่สถานีได้ครับสถานีเมืองนิน นะครับรออยู่ที่นี่ ครับรออยู่ที่บริเวณเครื่องเสียงของเวทีครับ
มาแล้วครับ สู้แล้วครับสู้แล้วกันเอาโดนเข่าขวาเนี่ยไหวยัง นานๆตีออกมาทีนี่ก็พอได้กันทางด้านของโตทองเนี่ย โอ้โหเขาไปเสียบเลยครับนี่ครับ แขนขวานะสังเกตดูแขนขวานะแขนขวาของเพิ่มทรัพย์ในปาดหน้าแล้วแทงด้วยเข่าซ้ายเนี่ยฮะ ดู ดูถึงตัวเลยครับไม่ปล่อยให้หายใจเลยครับ โดนทั้งยกนะฮะ โตทองปกรณ์พรสุรินทร์ ตัวเล็กบทตัวใหญ่นะฮะประเภทว่าแกร่งทั่วแผ่นเลยฮะ ดูไม่ปล่อยให้หายใจเลยไปไหนไปด้วยนะถึงตัวฮะ
ก็
โอ้เป็น
หมดยกครับหมดยกสี่
อุ่นมากครับท่าน
มัน
ครับ
นายกแหลม
ยังไงยังไงอยู่นะฮะ
นายกชาญณรงค์ลายสน
มาดูยกสุดท้ายยกที่ห้าครับ
ไม่ทราบว่าท่านนายกจันทองธนงตนอยู่พิกัดไหน <laughs> ฝนตก น่าจะอยู่เนาะครับยังไงก็เป็นลูกชาวนาครับต้องทนแดดทนฝนหน่อย พนักงานจากการแข่งขันได้ครับเตรียมขึ้นเวทีด้วยครับ นอกจากคณะท่านนายกหลายท่าน ท่านภูยศท่านโรจนินท่านจัน ชานรงค์ท่านจันทองธนงตนและอีกหลายท่านที่เดินทางมาร่วมครั้งนี้ท่านนายกหลายๆตำบล
ครับก็ไม่ว่าจะเป็นท่านนิพนธ์มัญจกาเพศที่ปรึกษานายกเทศมนตรีท่านพัชกรมัญจกาเพศท่านนายกเหินจุไร
ที่อยู่
ท่านนายกแหลมระเบิดจันทองธนงตนนะครับท่านภูยศสันติสุขคงนะครับเรียนเชิญบนเวทีครับหนึ่งในทีมงานฝ่ายจัดและก็ได้เรียนเชิญ
ช่วง ยกที่5ยกสุดท้ายนะ ก็ รู้สึกว่าวันนี้ครับตะกัดของเพิ่มทรัพย์เนี่ย กลับมาประเภทว่าเต็มถังเลย
ครับ น้ำเงินยังไม่ขึ้นมาเลยรุเซียน้ำเงินคู่ชกเพชรแซมสัน
ยังครับ อีซีเล็กครับเชิญเลยครับทีมงานเพชรแสงทองนะ
ครับ อยู่ไหนครับ หมดยกแล้วครับ
ครับจะเป็นคู่พิธีเปิดนะฮะ
วันนี้ถึงแม้ว่าใครจะชนะใครจะแพ้ก็ตามถือว่านะครับชกได้ดีแล้วทั้งคู่แต่ต้องมีคนหนึ่งนะที่ดีที่สุด ชูไปที่น้ำเงินครับเพิ่มทรัพย์ ส.ประสบโชคยินดีกับผู้ชนะและให้กำลังใจผู้แพ้นะครับแพ้เอาใหม่